สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบ้านน็อคดาวน์อีก หนึ่งทรงนะ บ้านอีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เป็นทรงนอร์ดิกนะ จากเดิมที่เราสร้างก่อนหน้านี้นะ เป็นทรงอ่าโมเดิร์นนะห้าหลัง ตอนนี้เรามีแบบของทรงนอร์ดิกนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะเป็นลักษณะไม่ได้มาสร้างที่หน้างานนะ ก็คือมีการสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ สร้างสร้างแล้วก็ยกมาติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะรีวิวตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การเคลียร์พื้นที่นะ เดี๋ยวเราไปดู ว่าทรงนี้จะโอเคไหม แล้วก็จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ช่างอันนี้จะทรงนี้จะเป็น ขนาดประมาณ สาม เมตร คูณ เจ็ด เมตรนะ แต่รายละเอียดเดี๋ยวไปดูในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะ ใคร คอมเมนต์มาได้นะครับว่าถูกหรือแพงนะ ก็ ราคาที่เราคุยกับช่างเนี่ยอาจจะมีราคาที่พอคุยกันได้นะ ก็ลองติดต่อดูนะครับสำหรับ ทรงทรงนี้ทรงนอร์ดิกนะ พรพันธ์โมเดิร์นนะครับ ช่างเล็กนะ ติดต่อไปได้นะครับ ผม ขึ้นเพจให้ดูแล้วนะครับ โอเค ไปรับชมกันเลยครับ นี่ฮะ อันนี้เราเตรียมปรับหน้าดินนะ ก่อนที่จะ ทำขึ้นมาอีกหลังหนึ่ง อันนี้ปรับหน้าดินก่อน อันนี้เราเอาดินสเปคมาลงนะครับ ดินลูกรังนะฮะ ทั้งหมดสามคันเนี่ยคันละสองพันเลยนะครับ แถวนี้ แถวที่ฉะเชิงเทรานะครับ คันละสองพัน ก่อนหน้าที่ตรงนี้นะครับ เราเป็นบ่อนะ ตรงนี้โซนนี้เลยเป็นบ่อแล้วเราก็ เท เอาดินมาเทนะ ก่อนหน้านี้หลายคันเลยนะ จุดนี้ นะ แต่ว่าเราก็จะ ทำเพิ่มทีละหลังเอา นะ ก็เอาดินมาแล้วก็เดี๋ยวมาปรับพื้นที่อีกทีหนึ่ง นะ เพื่อที่จะ สร้างขึ้นมาอีกหลังหนึ่งนะครับ ด้านหน้าด้านนี้ นะ บรรยากาศดีมากครับตอนเช้าๆเนี่ย อุปสรรคในการเทปูนนิดนึงนะ ติดลมเลย อันนี้ก็แก้แก้ไขนะรถติด ก็ต้องใช้วิธีการ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาลง มาดูตอนที่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นผ้าเป็นบ้านทรงนอร์ดิกนะ เป็นทรงนอร์ดิก ก็อาจจะเป็นทรงทันสมัยนิดนึงนะครับ อันนี้ไซส์ขนาดน่าจะอยู่ที่สามเมตรนะคูณ หกจุดเจ็ด เมตรนะ ส่วนระเบียงนี่คือต่อเติมมานะต่อเติมมาจากราคาที่คุยกันไว้ ราคานี้อยู่ที่ อ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทก็ได้ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ นะ ก็คือบวกการเทพื้นตรงนี้นะครับ เทพื้นใต้บ้านนะ เทพื้นใต้บ้าน นะ แล้วก็ส่วนเข็มเนี่ยอยู่ที่เราจะคุยกับเขานะครับ ว่า จะอยู่ในงบนั้นหรือเปล่านะแต่เข็มก็ราคาถ้าเราจะลงเข็มก็ได้นะครับ แต่บ้านน็อคดาวน์ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยลงเข็ม นะเพราะมันเบา มันไม่ได้หนักมาก นะแต่พื้นที่เราก็ต้องมีการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราจะมีหน้าต่างให้สองบาน นะ การเทพื้นเนี่ย นะเขาจะเทด้านด้านล่างนี้แล้วก็ทำฐานขึ้นมานะครับทำฐานขึ้นมานะนี่นี่ด้านข้าง นะ ก็ต้องดูว่าทรงเนี้ยเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องฝนเรื่องฝนสาดเข้ากระจกอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะก็ต้องมาดูหน้าฝนกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ หลังนี้ผมจะทำอ่าเตี้ยกว่าหลังเดิมนะใช้บันไดขั้นเดียวนะครับ บันไดขั้นเดียว นะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน มาดูด้านในของตัวบ้านนะครับ ก็ขนาดก็ จริงๆตัวบ้านนี้นะขนาดมันหกเมตรห้าสิบนะรวมระเบียง นะครับรวมระเบียงด้านนี้ นะหกเมตรห้าสิบภายในห้องนี้ก็จะอยู่ที่สี่เมตรแล้วก็ตรง ตรงครัวตรงนี้เมตรห้าสิบนะครับเป็น ขนาดก็เมตรห้าสิบแล้วก็กว้างนะครับกว้างนี้ก็คือ สามเมตรนะสามเมตร มันก็ จะกว้างพอสมควรตรงนี้ก็ซิงค์น้ำนะครับ อันนี้ก็ทำมาให้ นะแล้วก็ ห้องน้ำนะก็จะมี นะ ฝักบัวฮะ แล้วก็ชักโครกนะ อ่างล้าง หน้า นะครับ แล้วก็ตัวดูดอากาศนะครับกระเบื้องอะไรต่างๆนี้ก็คือมีพร้อมนะครับเราก็สามารถเลือก สีกระเบื้องเลือกลายกระเบื้องได้นะ ก็ <coughs> นะครับก็จะประมาณนี้ นะก็ค่อนข้างโปร่งนะครับสำหรับ ของนอร์ดิกเนี่ยนะมันยาวฮะแล้วก็เพดานมันจะสูง นะเพดานมันจะ สูงไม่ตัดตรงนะครับมันจะเว้าขึ้นด้านบน นะครับ นะ ผ้าม่านเราติดให้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับของทางช่างนะครับติดผ้าม่านแล้วก็จะดูสวยใช่อันนี้ก็จะเป็นมูลี่นะฝั่งนี้นะครับส่วนแอร์นะครับเราเลือกใช้บริการของยอดแอร์นะครับ ยอดแอร์นะเป็นช่างแอร์ที่อยู่ที่แปดริ้วเรียกใช้บริการได้นะครับส่วนตู้นี้เราก็เสริมเข้ามาสำหรับห้องที่เราจะให้พักแล้วก็ ที่นอนนะครับ ก็ภายในก็จะประมาณนี้มีไฟมีอะไรพร้อมเรียบร้อยนะครับ พื้นเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องยางนะพื้นกระเบื้องยาง ก็ นะก็ก็โอเคนะไม่ดูแล้วก็ เรียบร้อยดีนะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะครับ ใครที่ชอบทรงนอร์ดิกนะนอร์ดิก อ่าชอบ ทรงนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับคือส่ง คำถามมาได้นะครับแล้วก็ติชมได้นะครับ ราคาก็ตามที่แจ้งไปถูกหรือแพงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นะหรือจะติดต่อช่างก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์ กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามช่อง paichillchill ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามีบ้านอะไรทรงใหม่ๆมานำเสนอก็จะ พาไปชมกันนะครับ ขอบคุณครับ